ลานี่ยังไม่ skill เลยครับ เห็นไหมคือตัวนางแม่งหลบเห็นนะครึ่งหลอดแล้วเห็นไหมดูดิสามสิบอ่ะห้าสิบแล้ว โอ้โหตายเลยสิเออหลบไม่ได้เลยเออคราวนี้ชัดเจนแล้วนะว่าฮอลังดีไม่ดีเพื่อนๆไปตัดสินใจเองเลย เปรียบนะครับ เฮ้ยน้องฮอลังยิงกันโอ้โหอย่างนี้ไม่ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราไปตัดตัว damage ฝั่งตรงข้ามเห็นว่าเจจะเอาไปเลยซูเปอร์ดราก้อนบอลแซดยักษ์ตูมหูสามแสนห้า เห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งแม่งไม่ได้เล่น ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับ เพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับ แล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ ฮะสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Eversoul นะครับ ก็อันนี้ก็ถึงเวลารีวิวแล้วนะครับ โดยที่หมีก็ถ้าถามว่าหมีเปิดไหมหมีไม่ได้เปิดนะ เพราะว่าตอนช่วงนี้เพชรไม่พอมันเปิดหลายตัวมากไม่ไหวนะ เติมอัดทุกตัวก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะมารีวิวที่ใช้ของ ตัวเพื่อนเนี่ยใช้อยู่สามวันแล้ว แล้วลงแทบทุกทุกคอนเทนต์เลยก็เลยใช้คำว่ารีวิวได้นะครับ อ่านี่มีสรุปข้อดีเลยนะ ข้อดีของน้องฮองลางสรุปโดยสั้นๆเลยนะ มันคือทาเลียที่ทำให้ debuff ให้อีกฝ่าย ไม่ได้ buff ให้เรา ใกล้เคียงกับทาเลีย อ่า อันนี้สำหรับหมีนะ มันเก่งครับ แต่มันไม่ได้ must have ก็คือยกเว้นจะเล่นเผ่าหอ สรุป ควรเปิดไหม อันนี้คือหมีเชียร์ให้เปิดนะ แล้วแล้วว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเนี่ยควรต้องขั้น Origin ถ้าเปิดเปิดไม่ถึง Origin ก็ หมีว่าจะดึงประสิทธิภาพน้องมาไม่สุดอะ แต่หลังๆเนี่ยมันจำเป็นต้อง Origin ครับ ตั้งแต่สิบเอ่อสิบหกขึ้นไปอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิด ตัวน้องเนี่ยที่คือที่หมีลองเนี่ย ตัวน้องค่อนข้างบาง เพราะนั้นหมีว่าการใช้งานจริงๆ คือควรจะเป็น Origin เพราะว่า น้องเนี่ยควรจะยืนนานๆครับ ไม่ควรตายเร็ว แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติตัวฮอลังเนี่ยอยู่นานใช่ไหมครับ มันจะทำให้ตัวแท้งเราอยู่ในนานนานขึ้น เพราะว่าน้องเนี่ยจะไปตัด เอ็ม พี mana ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตลอดเวลาทำให้ mana ฝั่งของเราเนี่ยเต็มตลอดพอเราเต็มอ่ะก็อย่างเช่นถ้าเกิดแท้งอย่างเงี้ยแคร์ skill ก่อนใช่ไหมครับ มันก็ heal heal มันก็ทำให้ตัวแคร์ตายยากกว่าเดิมถูกไหมฮะ แล้วก็ทำให้ฝั่งเราตัว damage เนี่ยเปิด skill ก่อนมันก็ได้เปรียบเลยถูกไหม เท่าที่หมี เห็นคนในบอร์ดนะเขาบอกว่าบางคนใช้ผ่านอ่ะ สิบหกอ่ะตั้งแต่ด่านหนึ่งดันสี่สิบห้าแทบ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 ไม่แพ้เลย อันนี้โดยส่วนตัวที่หมีใช้สิบหก สามสิบใช่ไหม จากเมื่อก่อนทีมเก่าของหมีอย่างเงี้ยหมีต้องรีประมาณสามสิบกว่ารอบกว่าจะผ่านแต่ว่าแค่ยืมฮอลังเพื่อนอะรอบเดียวผ่านเลย คือหมีหมีเห็นเลยว่าถ้าฮอลังไม่โดนล้วงก่อน นางยืนนานๆนะโอกาสชนะเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้พลังต่อสู้อีกฝั่งหนึ่งมากกว่าเรา สองแสน จริงๆนะเพราะว่ามันทำให้แท้งเราจากจากตอนแรกแท้งหมียืนไม่ได้ทำให้แท้งหมียืนได้แล้วก็พอแท้งยืนได้ มันก็ทำให้ตัว damage ยิงยาวถูกไหม ส่วนหอเผ่าอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าถ้าเล่นยังไงยังไงก็ต้องมีฮอลังอย่างน้อยติดหนึ่งตัวครับเพราะว่านางเป็นตัวแบกของเผ่าสัตว์เลยนะ อ่ะอันนี้มีขอพูดเรื่อง artifact ก่อนเลยนะอ่ะเดี๋ยวมีขอแปะให้ดูก่อนเลยนะครับ artifact เนี่ยอันนี้บอกเลยว่าอย่างต่ำการใช้งานจริงคือขั้นสามครับขั้นสามเนี่ยมันจะฟื้นฟู mana เปลี่ยนเป็นห้าร้อยความเสียหายเพิ่มเติมเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมีมองว่าอย่างต่ำก็ต้องขั้นสาม artifact แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอา tier เอส เอส เลยเท่าที่หมีมองนะ ควรจะต้อง artifact ขั้นหกครับเพราะว่าจะขั้นสี่เนี่ยเห็นว่าศัตรูที่โดนไอดราก้อนจะเสีย mana สองร้อยแต่ว่าถ้าเกิดขั้นหกจะลด mana เปลี่ยนเป็นห้าร้อยก็ยิ่งไปตัด mana ฝั่งตรงข้ามทำให้เรายิ่งได้เปรียบ คือที่หมีลองนะ อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ใช้ skill เลยดีกว่าครับมันก็ตายกันหมดแล้วอะ อ่ะเดี๋ยวหมีจะทดลอง test ให้ดูเลยดีกว่านะครับว่าเฮ้ยนางเจ๋งจริงหรือเปล่า คือเท่าที่หมีดูอะ skill ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตลองสิบหก สามสิบนะอ่ะเดี๋ยวหมีจะเอาฮอลังเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูไหมระหว่างน้องเมย์สองร้อยแปดสิบกับฮอลัง ต่างกันขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวมีขอเล่นเมย์ให้ดูก่อน มีเจ้าบอกบอกว่าเอ่อฮอลังเนี่ยมันได้ damage ด้วยนะแต่ว่าจะไม่แรงเท่าเมย์ไม่ไม่ใช่ damage dealer จัดๆเหมือนน้องเมย์เหมือนลิซซี่แต่ว่า อย่างที่บอกก็คือว่านางมี damage ครับถ้าเกิดคนที่อัดมาเลเวลสองร้อยแปดสิบ สามร้อยเนี่ยมันก็มี damage แถมตัวนางเนี่ยมัน damage all ตั้งแต่ all skill ultimate ทุกอย่างคือดีทุกอย่างคือเรือเอางี้ดีกว่า
신념이야말로 올바른 미래를 이끌지어. 난 자신감이 있어.
แล้วก็พอเวลาลงเนี่ยนอกจากมี damage แล้วไปตัด mana ฝั่งตรงข้ามด้วยมันเลยยิ่งทำให้แบบมีรู้สึกว่าโอ๊ยโอ๊ยเหี้ยผ่านแล้วอย่าเลย
절대 그냥 두고 볼 수 없어요.
โอ้โหตอนหมีมาบอกให้ตอนแรกที่หมียืมเพื่อนอ่ะสองตัวใช่ป่ะหมียืมแค่ฮอลังเลเวลสองร้อยเองมันก็ผ่านได้แล้ว ไอตัวสามร้อยยี่สิบห้าเนี่ยบอกจริงนะว่าเออ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมี test ตัวสองร้อยกับสองร้อยแปดสิบเอาแบบ ชัดๆเลยอ่ะ เอาแบบให้เพื่อนๆเข้าใจเลยว่าตัวสามัญชนกับตัวของสายวานเนี่ยมันแตกต่างขนาดไหนนะครับ คือตัวสองร้อยที่หมีลองมันก็ผ่านด่านสิบหกโคตรง่ายอ่ะ คืออย่างที่บอกครับการที่มันตัดเกรดฝั่งตรงข้ามดีมันก็เลยทำให้ damage ฝั่งเราอยู่อยู่ถูกไหมครับเอ้ยวันนี้เขาเขาใช้ไหมอ้าววันนี้เขาเขาไม่ได้ใช้หรอโอ้จบกัน หรือหรือว่าเขาอาจจะใช้ได้แหละแต่ว่าดีพอดีหมียืมคนที่เขาเลเวลสูงกว่าตัวมันก็จะไม่วางทับกันนะนะ อดลองตัวเลเวลสองร้อยเลยแต่อย่างที่หมีบอกนะมันมันผ่านง่ายมากจริงๆหมีลองแล้ว ตัวสองร้อยอ่ะ คืออีกฝั่งหนึ่งยังยังยังไม่ได้ใช้ skill เลยครับมันเลยทำให้ตัวฝั่งเราอ่ะแทงก็ตายแทงก็ไม่ตายถูกไหม เอาง่ายๆอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ใช้ skill เลยฝั่งเราได้ใช้แม่งก็คือตัวโกงมากแล้วอ่ะหมีพูดถูกไหมอ่ะเดี๋ยวหมีขอ test ให้ดู โอ้โหแบบนี้ มันไม่สมน้ำสมเนื้อเลยอะ <laughs> จริงๆนะ เพราะว่าฮอลังสองร้อยเมื่อวานหมียืมเพื่อนแม่งยังผ่านโคตรง่ายเลย ตัวสามร้อยนี่คงไม่ต้องบอกอันนี้หมียืมตัวของคุณคุณน็อกนะคุณน็อกนะ เอ็น โอ เอ็กซ์ อ่ะคุณน็อกนะ ก็เป็นผู้เล่นเอ่อคนดีสี่สังคม คนแรกเลยนะโนหนึ่งเลยนะอันนี้หมีเพิ่งทำคนที่สองไป สังเกตแล้วว่าเห็นไหมครับว่า damage ของน้องฮอลังเนี่ยจะไม่เท่าเมย์เห็นไหมแต่ว่าอย่างที่บอกคือ พอนางเนี่ย skill เต็มเมื่อไหร่เห็นไหมนางเริ่มยิงน้ำแข็งแล้วอันนี้รู้เรื่องแล้วนะอ่ะเดี๋ยวลองดู damage ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอ้โหเนี่ยกูแค่ยิงแค่มันจะตายหมดแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ ปะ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 เห็นไหมครับว่ามันจะตัด mana เอาละมังกรวาลีย่าดักแกโอ้โหไปคนละครึ่งหลอดเห็นป่าว่า damage นางก็มีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายหาแล้วเห็นป่าบอกแล้วแม่งโหด คือฝั่งตรงข้ามอ่ะ อันนี้ของคุณน้องนี่เอ่อคุณน้องนี่ artifact สามนะครับยังไม่ได้สี่ห้าหกถ้าสี่ห้าหกจะยิ่งตัด mana แต่คือเท่าที่ลองเนี่ยแค่ระดับสามเนี่ยมันก็ตัด mana ฝั่งตรงข้ามแทบไม่ได้ใช้แล้วอะถ้าเกิดเรามีทีมตัว damage ที่แรงๆอยู่นะผ่านแบบ easy โบมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตมา test หอให้ดูต่อเลยนะครับ
영주님
ชั้นชั้นนี้ยากนะเอาจริงชั้นนี้โคตรยาก ไม่ต้องตุ๋ยหรอกตุ๋ยไปก็ตายสามตัวเนี่ยอ่ะฮอลังมา
동시에
แท้งหนึ่งพออ่ะลองลองแบบ basic เลย คือปกติด่านเนี้ยหมีบอกตรงนะ แค่หมียืนไม่ได้นะแค่หมีถ้าด่านเนี้ยหมีต้องแท้งสองต้องเอาเอ่อ แทงเอลมาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวอันนี้หมีจะ test ให้ดูเลยว่าถ้าเห็นบ้าลิซี่หลบไม่ได้เลยโอ้โหอันนี้ test ดีเลยครับเห็นบ้าลิซี่แม่งหลบไม่ได้เลยอ่ะปกติลิซี่นี่ยืนแบบ ชิวอ่ะยืนแบบชิวอ่ะ เนี่ยมันจะตายกันหมดแล้วว่าโอ้โห เดี๋ยว เห็นไหมแม่งคือถ้าเกิดเพื่อนๆอัดสุดเนี่ย damage ก็ได้ครับอย่างที่บอก damage มันก็ได้แล้วก็เอ่อ damage ของนางเนี่ยกดอัน skill ใช่ไหมครับมันโดนหมู่ มันเป็น damage all แล้วก็ ultimate เนี่ยก็ damage all เหมือนกันแล้วแล้ว damage อะแรงนะแรงอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงขนาดพวกน้องเมย์กับ ลิซี่ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวหมีจะไม่ลงให้ดูนะเห็นแบบว่า คือตัวนางเนี่ยมันจะตัดหลบแล้วก็ทำให้อีกฝั่งเนี่ยตีช้าซึ่งจะทำให้อีกฝั่งตีช้ามันก็เก็บเกจช้าด้วยถูกไหมแถมโดนตัดอีก แถมบางตัวที่ติด freeze เนี่ยเวลาเรากด skill skill ไปเนี่ยบัตเอ่อ Dragon Ice เนี่ยมันจะติดน้ำแข็งด้วยครับตัวไหนติดน้ำแข็งก็ต้องติด stun ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้หมีเอาแบบทีมสามัญชนจะทำให้ดูเลยว่าแบบ มันต่างชั้นเลยกันเลยนะ คือหมีจะบอกว่าลิซี่กับแจ็คกาลีนเนี่ย ถ้าเกิดมีน้องฮอลังมาเนี่ยหลบแทบไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูเห็นไหม นะเขาดูฮิตลิซี่ดิเนี่ยหลบเอาหลบเอานะครึ่งหลอดแล้วแต่ก็ถ้าเป็นฮอลังตะกี้ก็หายไปแล้วเห็นไหมน่ะเห็นไหมขึ้นหลบสี่ห้าทีแล้ว อันนี้ test ให้ดูแบบจ่าๆไปเลยนะว่าโอ้โหมันแบบตึงนะ โอ้ยกูจะตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนอีลิซี่
빈틈투성이다.
โอ้โหเห็นไหมครับ ว่าเรามีฮอลังลงกับไม่มีฮอลังต่างกันไหมเห็นไหมลิซี่มันหลบแบบโอ้โหสัมผัสที่หกเลยอะ ชิบหายแล้วเนี่ยถึงกับทีมแตกเจ๊ลงไปก่อนเร็วลูกเอาให้มันรับรับพลังหน่อยตูม
조금만
เนี่ยน้องหมีมันถึกคนละครึ่งหลอดไปก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านไม่เอานะ เห็นไหมว่าแตกต่างกัน เอาเอาง่ายๆนะไอ้พวกตัวหลบทั้งหลบทั้งหมาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยจะเป็นแจ็คแจ็คแจ็คกาลีนหรือลิซี่เนี่ย ถ้าเริ่มเกมมาแจ็คกาลีนไม่ล้วงเอ่อไม่ล้วง ไม่ล้วงฮอลังก่อนมั่นใจเลยครับแม่งหลบไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่าฮอลังจะมี passive ที่ไปลบ ค่าหลบของฝั่งตรงข้ามแล้วก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งตีช้าประมาณนี้นะอันนี้มี test ให้ดูสังเกตเลยอ่ะเดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งนะ สะใจมากเลยนานๆจะได้ตีลิซี่แบบ หลบไม่ได้แบบนี้ แล้วนี่ยังไม่ skill เลยครับเห็นไหมคือตัวนางแม่งหลบเห็นนะครึ่งหลอดแล้วเห็นไหมดูดิสามสิบอ่ะห้าสิบแล้วโอ้โหตายลิซี่เออหลบไม่ได้เลยเออคราวนี้ชัดเจนแล้วนะว่าฮอลังดีไม่ดีเพื่อนๆไปตัดสินใจเองเลย ลิซี่หอสองร้อยก็ ขนมอะสำหรับฮอลังนะ อย่างที่บอกคือตัวที่หมีดูแล้วฮอลังมีโอกาสแพ้ทางมากสุดคือแจ็คกาลิน แต่อย่างอย่างที่บอกครับเพื่อนๆเจอแจ็คกาลินเพื่อนๆก็พยายามเอ่อไปวางพอมเพนให้ดีนะ คือแค่เพื่อนๆวางให้แจ็คกาลินไปล้วงตัวอื่นอยากอยากให้ไปตบนางแค่นี้ก็จบแล้วครับ อ่ะต่อไปหอสัตว์แต่หมีเดียแต่หมีแทบไม่ค่อยได้ปั่นเลยนะ เอ่อนี่ยังไม่ได้ใส่ของด้วย ไม่ต้องใส่ของหรอกมีฮอลังสักอย่างนะ เออ test แบบนี้เลยเข้าใจง่ายอีกสี่ตัวไม่ได้ใส่ของนะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวฮอลังแบกเลย จริงๆหมีไม่ได้ปั่นหอนานมากนะไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ <laughs> หลายเกมจากแล้วเพื่อนๆที่ตามใน วาย ที ก็จะรู้ว่าวันหนึ่งหมีลงโอ้โหน้ำแข็งครับไอ้ดากอนคือคือคือคนละครึ่งหลอดมายังไม่ตายอย่างนั้นเหรอเอาติแม่งตายหมดแน่เลยว่ะ โอ้โหกดไปตายหมดแน่เลยครึ่งหลอดไปแล้วครับบ๊ายบาย สรุปนะถ้าถามหมีนะหมีให้ tier เอส เอส สำหรับหมีนะเพราะว่า มันเป็นตัวที่ลด mana ตัวแรกของเกมเลยแล้วก็เพิ่ม mana ฝั่งเราด้วยแล้วก็ถามว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังอัดไม่ถึง origin damage ไม่ค่อยมีหรอกแต่ถ้าอัดสุดได้อย่างที่เห็นครับ damage แรงแรงอยู่ระดับหนึ่ง ไม่ถึงขั้นตัว damage จ๋าๆแต่ว่าอย่างที่บอกคือการที่นางมี damage แล้วไปตัด เราไปตัด mana ฝั่งตรงข้ามแล้วบวกเราด้วยแล้วก็เป็นลดหลบไอ้พวกตัวลิซี่ไอ้พวกเอ่อแจ็คแกลีนไอ้ตัวแบบ ป่วนประสาทพวกนี้รับประกันนะ พอหลังจัดการอยู่หมัดแน่นอนนะครับผมอย่างที่เห็นนะ หอร้อยขึ้นไปเผ่าสัตว์ เอ่อ คุณน้องเขาลอง คุณน้องเขาลองเขาก็บอกว่า easy นะ ตอนมีกับไม่มี ก็มีอะไรให้ลองอีกไหมครับเนี่ย ไม่น่ามีแล้วนะใช่ปะ ดันอันนี้มันยืมตัว โอ๊ย ไอ้ดันอันนี้เอา เอาตัวอะไรไปก็ผ่าน แล้วก็ในส่วน arena เนี่ย อันนี้หมีไม่มี นี่หมี test ให้ไม่ได้นะ แต่ว่าหมีเคยเจอกับคนใช้ฮอลังเยอะอยู่ อ่ะเดี๋ยวหาคนมีฮอลังให้ test แล้วกัน คือถ้าเกิดฮอลังไม่ตายเนี่ย มันจะตัด mana ฝั่งตรงข้ามเรา ทำให้เรา skill ออกช้า พอเรา skill ออกช้า โอกาสแพ้ก็แม่งลงฮอลังแน่นอน อ้าวไม่มีหรอ คนนี้กับคนนี้ก็หมีตีกันประจำนะ คนไหนมีฮอลังครับ ขอ test หน่อยครับ แต่คือจริงๆอ่ะ อันเนี้ยถึงจะเปิด test ไม่เจออ่ะ แต่ว่าตอนที่หมีเล่นอ่ะหมีเจอบ่อย อันนี้เขาไม่ได้ลงนะ คือหมีเจ้าบอกว่าถ้าฮอลังฝั่งตรงข้ามเราเราไปลวงเขาไม่ตายนะ เตรียมตัวแพ้ได้เลยครับ เพราะว่าเขาตัดเกรดเรารัวๆ พอตัดเกรดเราโอกาสที่เราแพ้ก็สูงกว่าประมาณนี้นะครับ ไม่มีคนเปิดเลยว่ะ ไม่เจอเลย ส่วนใหญ่บนๆเขาจะใช้กัน <laughs> ไม่เจอเลยครับ สงสัยวันนี้ได้ test แค่นี้นะ อุ้ยนี่สาวกคุณน็อกวะเนี่ยเอ้ยสาวกคุณน็อกว่ามีมีน็อก <laughs> มีน็อก มีน็อกดับเอ่อ mark mark สามด้วยว่ะ เอาเรื่องจัดๆเลยนะ ไม่มีอ่ะ ไม่ได้ลงครับ โอ้โหเฮียห้าดาวทั้งทีม ใครจะเล่นกับพี่เนี่ย ไม่มีใครใช้น็อกเลยวะเอ้ยไม่ไม่โทษครับ <laughs> ไม่มีใครใช้ฮอลังเลย เอาเป็นว่าหมีก็ test ให้ดูแล้วกันว่า เออ มัน มัน มันเด็ดดวงจริงนะ ไม่ได้แบบไก่กาอาราเล่นะ ด่านมันไม่มี มันมีให้ลองแค่นี้ตอนนี้นะครับ อ่าไงก็เผื่อจะช่วยเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะว่าเออเพื่อนๆจะตัดสินใจ เออเล่นต่อไหม เอ้ยเพื่อนๆจะตัดสินใจเปิดไหมด้วยส่วนตัวนะหมีให้ เอส เอส แต่วิกกี้ออกมาน่าจะประมาณ S ไม่ก็ เอส เอส เนี่ยแหละ ถ้าเกิดเออเพื่อนๆสามารถอัด artifact ได้หกเนี่ยมีให้ เอส เอส เลย เพราะว่าอันเนี้ยเอาเอาแค่ตัวที่ลองใช้เนี่ยแม่งก็แบบโหดแล้วอะ <coughs> โหดเกินไปหมุย อ่ะปิดฉากไปด้วยการใช้ฮอลังจบๆสวยเท่ๆไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ สิบหก สามสิบ นะครับผม อันนี้หมีไม่รีบนะ เพราะว่าเดี๋ยวหมีไม่มีด่าน test จริงๆหมีจะเก็บ สิบหก สามสิบ สิบหก อ่า สิบหก สี่สิบ สิบหก สี่ห้า ไว้นะ เพราะถ้าด่านจบเดี๋ยวมันไม่มีให้ test เนี่ยแหละประเด็นเลยนะ อ่าอันนี้ก็จบไปนะครับ ในส่วนการ test ฮอลังนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูปิดๆสวยๆเท่ๆไปเลยนะ เห็นป่ะปกติเนี่ยแค่หมีถ้าเป็นตัวอื่นยืนนะแค่หมียืนไม่ได้นะ แต่เพราะว่าเพราะเป็นฮอลังมาเห็นป่ะมันเลยทำให้ skill ฝั่งตรงข้ามออกช้ากว่าเราเราก็ได้เปรียบนะครับ เฮ้ยน้องฮอลังยิงกันโอ้โหอย่างนี้ไม่ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราไปตัดตัว damage ฝั่งตรงข้ามเห็นป่ะเจเจเอาไปเลยซูเปอร์ดราก้อนบอลแซดยาตูมหูสามแสนห้า เห็นป่ะอีกฝั่งหนึ่งแม่งไม่ได้เล่นเลยอะโหดไหม อย่าลืมว่า สามแสนห้าหมื่น ลงห้าตัวนะ อย่าลืมอย่าลืมมันลงห้าตัวนะครับ โหนี่ผ่าน ผ่าน ผ่านแบบงงมากเลยผ่านแบบเฮีย เอ้าเฮีย อ่ะยังไงก็เอาเป็นว่าจบกันไปสำหรับการ test เอ่อฮอลังนะครับ อันนี้เป็นของคุณน็อกนะ ก็แกก็โหดทุกตัว อ่ะยังไงก็ขอบคุณสำหรับ Top Donate นะครับผม เดี๋ยวมีขออนุญาตออกก่อนนะครับอ่ะยังไงขอบคุณสำหรับ Top Donate นะครับ คุณคูเปอร์ สองหมื่น บาท คุณซาคิ หกพัน บาท คุณนัว สองพัน บาท คุณคานาเวิร์น สองพัน บาท คุณพลอย หนึ่งพัน บาท คุณเอกเคซ่หนึ่งพัน บาท เผื่อใครอยากสนับสนุนช่อง Luckybear ทางนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้หมีบอกตรงเลยนะว่า สรุปความน่าจะน่าเปิดไหม อันนี้หมีบอกตรงเลยนะว่า ถ้าเพื่อนๆสามารถอัด Origin ได้ แล้วก็ Artifact สาม อย่างต่ำคือ สาม นะ ถ้าเอาแบบน้องสุดเลยต้อง สี่ถึงหก ครับ เพราะว่าจะตัด mana ฝั่งตรงข้ามถ้าเอ่อ Dragon Eye เนี่ย ทำให้เห็นผลมากกว่าเดิมอีกครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนการเล่นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าขั้น Origin มันก็จะดีกว่า น้องก็จะมี damage แล้วก็ยืนนานมากกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวที่สามารถจัดการพวกลิซี่กับแจ็คกาลินดีมาก อันนี้หมี test ให้ดูแล้วเห็นป่ะลิซี่แม่งหลบไปได้เลยเว้ย ลิซี่แบบอะไรอะ่ะ เนี่ยเหรอเทพเจ้า นายต้องมาโดนฮอลังปราบซะแล้วแหละ สำหรับมีอย่างที่หมีบอกนะหมีให้ ที เอส เอส นะ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยลองชั่งใจดูลองดูคลิปหมี แล้วก็ลองไปเออลองคิดวิเคราะห์ดูครับ คิดคิดวิเคราะห์ดูว่าเฮ้ยเราจะเปิดหรือหรือไม่เปิดแต่โดยส่วนตัวคือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีตัวที่ เอ่อ ขาดยังยังขาด damage ระดับหนึ่งอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่ debuff ฝั่งตรงข้ามลด mana ติดน้ำแข็งติด stun โอ้โห แม่งเป็นตัวเดียวที่แบบครอบคลุมจักรวาลเลยอะ แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ถึงแต่ก็มันก็ไม่ได้ขนาดที่ว่าเป็นแบบเอ่อตัวละครที่แบบ ขาดไม่ได้ประมาณนี้ครับนะ แต่จริงๆมันก็มันก็เกือบเกือบขาดไม่ได้แล้วแหละ <laughs> ถ้าถ้าได้ขนาดนี้นะ อ่ะงั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับถ้าอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับ Eversoul ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะ เหมือนเดิมนะหมีก็ทำให้เหมือนเดิมแต่ว่าช่วงนี้หมีมีงานจ้างเกมเอ่อ Warren Force อยู่ ก็เลยต้องรีบทำเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนจ้างเขาก็โอนเงินมาแล้วหมีก็ต้องรีบทำเนาะ อ่ะงั้นขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม